และแล้วก็มาถึงเกมสุดท้ายใน NBA Regular Season แล้วนะครับ โดยในวันนี้จะนำเสนอคู่ที่มีผลต่ออันดับในตารางคะแนน และต้องลุ้นถึงเกมสุดท้ายเลยครับ คลิปนี้เดือดแน่นอน ไปกันเลยดีกว่า Let's go! สวัสดีครับ พวกเรา เอ บี เอ Non-Stop ครับ วันนี้เรามาคุยก่อนเกม ในคลิปนี้เราจะไปกันเร็วนิดนึงนะครับ พูดแบบนี้ทีไรจัดเต็มตลอด ที่อยากจะไปเร็วเพราะว่าวันนี้เราจะคุยก่อนเกมกันถึง สี่ คู่ครับ โดยเป็นเกมที่สำคัญสำหรับทุกทีมเลย ซึ่งในเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาลปกติด้วยนะครับ โดยทาง เอ็น บี เอ ก็ไม่ปล่อยให้พวกเรารอนานครับ พักกันแค่ สอง วัน ก็เริ่มลุย เอ็น บี เอ Play-in Tournament เลย และจะมีคุยก่อนเกมเวอร์ชัน Play-in Tournament ด้วย จัดเต็มแน่นอนครับ และอย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปคุยก่อนเกม ไป เราไปกันที่คู่แรกเลยดีกว่า เริ่มคู่แรกมาก็เดือดเลยครับ เป็นการแย่งชิงพื้นที่อันดับ แปด ในฝั่งตะวันออก วอชิงตันวิซาร์ดเปิด Capital One Arena รับการมาเยือนของ Charlotte Hornets เวลาเที่ยงคืน โดยคะแนนของ สาม ทีมตอนนี้เท่ากันครับ โดยมี Hornets อยู่อันดับ แปด วิซาร์ดอยู่อันดับ เก้า และอินเดียนาเพเซอร์ที่อยู่อันดับ สิบ โดยจะมีแค่ทีมเดียวที่ได้สมหวัง เข้าไปเล่นใน Play-in ในอันดับที่ แปด แค่ทีมเดียว คือหนึ่งในสองทีมนี้เนี่ยแหละครับ แต่ฟอร์มโดยรวมวอชิงตันวิซาร์ดดูดีกว่าครับ เกมล่าสุดพวกเขาชนะคลีฟแลนด์คาวาเลียสมาแบบชิลๆ แต่ชาร์ลอตฮอร์เนตส์พวกเขาแพ้มาแล้วถึง สี่ เกมรวด สถิติ Head to Head ของคู่นี้น่าสนใจครับ เพราะว่าในฤดูกาลนี้วอชิงตันวิซาร์ดไม่ชนะชาร์ลอตฮอร์เนตส์ได้เลยทั้งสองเกม จะย้ำแค้นหรือจะล้างแค้นเกมนี้รู้กันครับ โดยความพร้อมของทีมก็สูสีครับ เพราะขาดผู้เล่นตัวหลักกันทั้งสองทีม แต่วอชิงตันวิซาร์ดดูน่าเป็นห่วงนิดหน่อยครับ เมื่อว่าเขาขาดตัวทำแต้มหลักของทีมแบรดลีย์บิล แต่เกมนี้มีสถานะเป็น questionable หรือรอเช็คความพร้อมก่อนเกม ต้องดูว่าทางทีม ทั้งโค้ช ทั้งเจ้าตัว รอการตัดสินใจเลยครับ ว่าจะเสี่ยงลงเล่นหรือเปล่า โดยผู้นำของทีมตอนนี้ก็เป็นรัสเซลเวสต์บรูคที่ช่วงนี้ฟอร์มโหดเหลือเกินครับ เกมที่แล้วก็กด triple double อีกแล้วด้วยนะ และทางด้านชาร์ลอตฮอร์เนตส์พวกเขายังไม่ได้ใช้งานตัวเก่าอย่างกอร์ดอนเฮเวิร์ดแค่คนเดียว นอกนั้นก็พร้อมครับ โดยมีลาเมโลบอลและเทอร์รี่โรเซียนำทัพ แต่ช่วงนี้โรเซียแกเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ต้องรอดูว่าเกมนี้จะคืนฟอร์มได้หรือเปล่า เกมนี้ไม่ง่ายสำหรับวิสาแน่นอนครับ แต่ถ้าดูจากฟอร์มที่ผ่านๆมา ช่วงนี้ฮอร์เนตส์ดูเป๋ๆแปลกๆไปเหมือนกันนะนะ เดินเกมรุกกันไม่ค่อยได้ เกมรับก็มึนๆงงๆครับ และแถมช่วงนี้เต่านินจารัสเซลเวสต์บรูคฟอร์มก็โคตรโหดเลยครับ กำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจเลยแหละ และเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมสำคัญ รัสเซลเวสต์บรูคน่าจะเก๋าเกมกว่า มองว่าวอชิงตันวิซาร์ดน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ นิดนึง ฟอลโล่นินจาเต่า เป่าลังผึ้ง และคู่ที่ สอง ถือว่าเป็นคู่ไฮไลท์เลยครับ Golden State Warriors เปิด Chase Center รับการมาเยือนของ Memphis Grizzlies เวลาตีสองครึ่ง ไม่ต้องนอนแล้วครับเกมนี้ ตื่นเช้าตาดำไปทำงานเถอะพวกเรา เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่โคตรเดือด เป็นนัดสำคัญที่ต้องแย่งชิงอันดับ แปด เพราะตอนนี้ทั้งสองทีมมีคะแนนเท่ากันครับ เอาง่ายๆเกมนี้ใครแพ้หล่นไปเล่นอันดับ เก้า ใครชนะขึ้นไปเล่น play-in ในอันดับที่ แปด ครับ โดยผลงานของทั้งสองทีมก็ร้อนแรงด้วยกันทั้งคู่ ทั้ง Grizzlies และ Warrior สิบ เกมล่าสุดพวกเขาชนะ เจ็ด เกมแพ้แค่ สาม เกม และชนะมาแล้ว ห้า นัดรวด และยังต้องแย่งชิงอันดับที่ แปด ในเกมสุดท้ายอีก อะไรมันจะดวงสมพงษ์กันขนาดนั้นว่าเฮ้ย เรามาดูกันที่ Head to Head ก่อน สอง เกมแรกที่พวกเขาเจอกัน ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปคนละเกมครับ โดยความพร้อมต้องบอกว่า Golden State Warriors ดูเป็นรองพอสมควร เมื่อเขายังไม่ได้ใช้งานผู้เล่นตัวหลักๆ อย่างเจมส์ไวส์แมนและเครีอูเบรจูเนียร์ ทางด้าน Memphis Grizzlies ยังคงขาดตัวหลักแค่คนเดียว คือเกรสันอาเลน เกมนี้เป็นเกมที่ต้องต่อสู้กันระหว่าง point guard ของทั้งสองทีมโดยแท้เลยครับ จะเป็นเครื่องจักรสามคะแนนอย่างสเตฟเฟนเคอรีหรือ point guard อนาคตไกลอย่างจามอแรน เกมนี้เป็นเกมที่น่าดูจริงๆครับ แต่มันตีสองครึ่งเลยนะ ดึกไปปะวะ ค่อยว่ากันแล้วกันนะ โดย key man ของ Grizzlies ที่สำคัญเลยครับ คือจะป้องกันสเตฟเฟนเคอรียังไง เพราะว่าพี่แกแสดงให้เห็นแล้วครับ ไม่ว่าจะโดนลุมปิด สองคน สามคน เชฟแกงแกก็ยิงแสกหน้า หรือแหวกเข้าไปวางหน้าห่วงสบายๆครับ กอบโกยแต้มได้เป็นกอบเป็นกำ และที่สำคัญเลยครับ เกมที่แล้วที่ Grizzlies ชนะ Warrior มาได้ ในนัดนั้น Warrior ไม่มีสเตฟเฟนเคอรีซะด้วย แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเกมนี้ เพราะทั้งสองทีมกำลังมั่นใจจากชัยชนะที่ติดต่อกันถึง ห้า นัด มองว่าเกมนี้ใครมีเท่าไหร่ก็ต้องเทหมดหน้าตักครับ คิดว่าความเก๋าเกมของสะพานทองจะเอาชนะไปได้ฟะทง พลพรรคสะพานทองชิงของล้ำค่าได้สำเร็จ มาถึงเกมที่ สาม เป็นเกมที่สำคัญเลยครับ Los Angeles Lakers ไปเยือน Smoothie King Center บ้านของ New Orleans Pelicans เวลา แปดโมง Pelicans ตอนนี้ตัวหลักพวกเขาบาดเจ็บ ผลงานก็ไม่ค่อยดี ปีนี้ก็ยังไม่ได้ไป play-in อีก ถือว่าหมดลุ้นทุกอย่างเลยครับ ว่ากันใหม่ทีฤดูกาลหน้าเลยครับ แต่ความสำคัญในเกมนี้จะมาอยู่กับผู้มาเยือนครับ เมื่อเลเกอร์สตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ เจ็ด โดยแต้มเท่ากับ Portland Trail Blazers ถ้าเกมนี้เลเกอร์ถึงแม้พวกเขาจะชนะไปได้ ก็ยังไม่ขึ้นไปโซนเพลย์ออฟอยู่ดีครับ แค่ชนะยังไม่พอครับ ต้องแช่งให้ Portland Trail Blazers แพ้ด้วย เพราะฉะนั้นเกมนี้สำคัญสุดๆเลยครับ พวกเขาต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้น และเหมือนโปรแกรมจะเป็นใจให้พวกเขาด้วยครับ เพราะตอนนี้ทาง New Orleans Pelicans เรียกว่าทีมพิการเลยก็ได้ครับ ผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บเพียบ ไม่ว่าจะเป็นไซออนวิลเลียมสัน แบรนดอนอิงแกรม ลอนโซบอล และสตีเฟนอดัม เทียบกับเลเกอร์คนละเรื่องเลยครับ ตอนนี้พวกเขา full team สุดๆ บรรดาผู้เล่นตัวหลักกลับมาพร้อมหน้ากันแล้วครับ นำทัพโดยคิงเลบรอนเจมส์และแอนโทนีเดวิส โดยพวกเขาต้องรอเช็คความพร้อมของสำรองทีเด็ดอย่างอเล็กคารูโซแค่คนเดียว โดยทางด้าน head to head ของคู่นี้ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปคนละเกมครับ มองว่าเกมนี้เพลิแกนส์ผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บก็เยอะ และทีมก็หมดลุ้นไปแล้วด้วย แต่ทางด้านเลเกอร์สในเกมนี้ต้องชนะเท่านั้นครับ แต่ก็ต้อง save ตัวนักกีฬาด้วยครับ เพราะว่าบางคนเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมา อาจจะมีการจำกัดเวลาในการลงเล่นอยู่ครับ อาจจะใส่ได้ไม่เต็มที่อะไรประมาณนี้ มองว่าตัวหลักของเลเกอร์สอาจจะพักเยอะหน่อย แต้มอาจจะไม่ขาดเท่าที่หวังไว้ก็ได้ครับ ระวังจุดนี้ด้วย และอีกหนึ่งเหตุผลคือพวกเขาแข่งพร้อมกับ Portland Trail Blazers ด้วยครับ ถ้ามองว่าแต้มของพอร์ตแลนด์แพ้ขาดลอย อาจจะให้ตัวหลักพักผ่อนก็ได้ครับ แต่แทบมองไม่เห็นเลยว่าเกมนี้เลเกอร์จะแพ้ฟนก นกกระยุงหมดลุ้น แต่เลเกอร์ไปลุ้นคู่ต่อไป และเลเกอร์สต้องมานั่งลุ้นคู่นี้เลยครับ Portland Trail Blazers เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Denver Nuggets เวลา แปดโมง สถานการณ์ของ Portland Trail Blazers ตอนนี้ ถึงแม้ว่าจะมีแต้มเท่ากับ Lakers แต่พวกเขามีสถิติ head to head ที่ดีกว่า Lakers ครับ เลยส่งผลให้พวกเขาไปอยู่อันดับที่ หก ในโซน Playoff และเกมนี้ดันมาเจอผู้มาเยือนอย่าง Denver Nuggets ที่อยู่อันดับที่ สาม ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยครับ โดยชนะมาแล้ว สาม นัดรวด แต่พอร์ตแลนด์ก็ไม่น้อยหน้าครับ ก่อนหน้านี้พวกเขาชนะมาแล้ว ห้า เกมติด แต่นัดที่แล้วถูกฟินิกซ์ซันหยุดความร้อนแรงเอาไว้แค่นั้นครับ แพ้ไปแค่แต้มเดียวน่าเสียดายจริงครับ เพลงสุดท้ายเป็นเพลงดราม่านิดๆด้วยนะ แต่มันผ่านมาแล้วครับ พวกเขาก็ต้องโฟกัสกับเกมที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นนะนะ ผมมองว่าไม่มีทีมไหนอยากเจอ Portland Trail Blazers ในร่างซูเปอร์ไซย่าแบบนี้แน่นอน แม่งโหดจริง และเป็นไซย่าที่มากันครบทีมด้วยครับ นำทัพโดยเดเมียนลิลลาร์ด ซี เจ แมคคอลัม นอร์แมน พาวเวล คาเมโล แอนโทนี แต่ทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตส์ตอนนี้พวกเขายังไม่ได้ตัวทำคะแนนหลักของทีมกลับมาเลยครับ โดยมีถึง สอง คนคือจามาเมเร่และวิลบาร์ตัน ผู้เล่นสองคนนี้เป็น scorer ตัวหลักของทีมเลยครับ แต่ถึงแม้พวกเขาจะขาดตัวทำคะแนน แต่ยอดเซนเตอร์ชาวเซอร์เบีย นิโคลาโยกิช ก็ทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมครับ ผลงานยังคงดีต่อเนื่อง แต่ก็ต้องชมไปถึงไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ด้วยครับ ที่ก้าวขึ้นมาทดแทนการขาดหายไปของตัวทำแต้มหลักได้อย่างดี มองว่า Portland Trail Blazers ถึงแม้ผู้เล่นจะดูเป็นต่อ แต่ถ้ามองตามผลงาน Denver Nuggets ก็ยังเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆอยู่ดีครับ โดยความร้อนแรงของ Portland Phoenix Suns ยังเกือบเอาตัวไม่รอดเลยครับ และแม้ว่า Portland Trail Blazers จะต้องการชัยชนะจากนัดนี้ แต่ Denver Nuggets พวกเขาก็ต้องการชัยชนะเหมือนกันครับ เพื่อที่จะรั้งอันดับ สาม ในตารางคะแนนเอาไว้ เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่เว้ย อาจจะอยากแพ้ก็ได้ครับ เพื่อว่าจะได้ไม่ต้องไปเจอ Portland Trail Blazers ในเพลย์ออฟตั้งแต่รอบแรก ลงไปเจอดัลลัสในอันดับที่ ห้า น่าจะสบายใจกว่า นี่ไม่ได้ว่าดัลลัสแมฟเวอริกไม่ดีนะครับ แต่นาทีนี้ไม่มีใครอยากเจอ Portland Trail Blazers หรอก ฟนก เดเมียนหิวจัด ซัดนักเก็ตเกลี้ยง ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เข้าใจกติกาของ เอ็น บี เอ Play-in Tournament คลิกลิงก์ได้เลยครับ ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้ว อธิบายกฎกติกาของ เอ็น บี เอ Play-in Tournament ดูจบแล้วเข้าใจแน่นอนครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ เนื้อหาจัดเต็มแบบนี้ โปรดอย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคุยก่อนเกม ที่จะนำคู่เด็ดๆคู่เดือดๆมาคุยมาวิเคราะห์กันก่อนเกมทุกวันนะครับ และคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ